สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่แอป Parallax 3D นะครับ มันก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับการถ่ายรูปแล้วก็ทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยกลายเป็นภาพ 3 มิตินะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับมันมีใน iPhone นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่า Android มีหรือเปล่านะ เพื่อนๆลอง search ดูนะครับ ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดรูปภาพนะครับ เปิดแอปมาลองเล่นดูนะครับ หน้าแรกครับ เป็นประมาณนี้เลยครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือ ดูจากหน้าแรกแบบนี้ก็ได้ครับ อยากได้แบบไหนก็ กดเลยครับ อันนี้คือเมนูให้เลือกนะครับเนี่ย ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับเดี๋ยวลองเลือกสักอัน ผมชอบเงินนะ <laughs> เงินอยากมีเงิน ลองกดดูนะว่าได้หรือเปล่าครับ กดปุ๊บ เลือกรูปภาพปั๊บนะครับ เดี๋ยวลองเลือกรูปตัวเองนี่แหละนะครับ มาแล้วครับเงิน โอ้โห เต็มหน้าจอเลยครับ น่าจะเป็นเน้นลายน้ำนะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเซฟดูนะครับ เซฟโดยที่ยังไม่ทำอะไรนะ บนขวานะครับ ดูว่าได้หรือเปล่านะ ลองดูได้ไหม อ๋อได้ครับ ได้ครับ แต่ว่ามีลายน้ำครับ ยังไงไม่สำคัญครับ มีลายน้ำก็สวยนะครับ ไม่เป็นไร สรุปได้นะครับทีนี้ ถ้าเราจะถ่ายล่ะ นะครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างมีอะไร Explorer Explorer ก็คือเนี่ยไอ้หน้านี้แหละนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ก็คือที่เราทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ กดไป Create อ๋อ ให้เรา Create นะครับ Create ลอง Create ดูนะครับ เดี๋ยวเลือกกล้องนะครับ บนนะครับ บนขวานะครับ เป็นรูปกล้อง กดปุ๊บ สลับกล้องหน้ากล้องหลังก่อนนะครับมาแล้ว เดี๋ยวลอง ถ่ายรูปดูนะครับ แล้วก็ยิ้มแบบกวนประสาทเหมือนเดิมครับ โอ้โห แล้วโลโก้มายังไงวะเนี่ยไม่แน่ใจว่าใช้ได้ขอมาอีกรอบครับ มันเห็นถังขยะข้างหลัง ขออีกที ขออีกที สลับมา ลองถ่ายนะ มันกลายเป็นเลนกว้างซะอย่างนั้น โอเค เดี๋ยวลองปรับแต่งกันดูนะครับ ด้านบนนะครับ ก็มีตั้งแต่เบลอร์นะครับ ลองปรับเบลอปุ๊บ ได้ไหม กดถูกไป เฮ้ย เบลอจริงๆครับ ข้างหลังมันเบลออยู่นะครับ แล้วก็ปรับแสง ปรับสีป้ายนะครับ contrast อันนี้ปรับ แบบ manual นะครับ อยากปรับอะไรเพิ่มก็ปรับนะครับ ผ่านไปเกณฑ์แบบจุดๆหน่อย ทีนี้มาดูข้างล่างต่อนะครับ ก็จะมีคำสั่งหลังจากปรับสีก็จะเป็น crop นะครับ แล้วก็ไอ้วงๆนี่คือฟิลเตอร์ครับ เลือกจากตรงนี้ก็ได้ครับ ง่ายดีนะครับ เลือกเลยครับ ชอบอันไหนเลือกเลย แตะเข้าไปแล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์เพิ่มได้นะครับ โอเค ถัดมาครับ โลโก้อันนี้คือ ก็จะเป็นแสงครับที่มันสาดเข้าหน้ามานะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ แล้วก็ถัดไปครับ ก็จะเป็นการทำ 3D ครับ มีหลายแบบนะครับ เพื่อนๆลองเลือกดูแล้วกัน ลองเลือกดูอันนี้ก็ได้ ปรับได้ไหม ปรับเพิ่ม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นพวกเฟรมนะครับ อ๋อ ไม่เป็นไร นี่เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วมั้งครับ <laughs> ลองเซฟบนขวานะครับ ได้ไหม เดี๋ยวลองไปดู มาไหมครับ มาไหม อันนี้เป็นรูปภาพครับ ได้อยู่ครับ แต่ว่าเป็นรูปภาพนะครับ มันไม่ได้ขยับนะครับ มันไม่ได้ขยับ มันไม่ได้ขยับ แต่มันก็ปรับได้นะครับ ถ้าใช้ดีก็เลือกจากตรงนี้แหละครับ ผมว่านะ ง่ายสุดแล้ว จะถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ คือไปเลือกฟิลเตอร์ก่อน แล้วก็ถ้าจะถ่ายใหม่ก็ถ่ายได้ หรือว่าจะเลือกจากรูปภาพมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเลือกจากรูปภาพดูก็แล้วกันนะครับ รูปผมนี่แหละ นี่ครับ โอ้ย ดอกไม้ <laughs> เป็นผู้ชายน่ารักนะครับ ใส่สายฟ้า เอาดอกไม้อะไรดีแล้ว ลองปรับฟิลเตอร์ให้มันเข้มๆ โอเค เดี๋ยวลองเซฟดูนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ง่ายสุดก็คือเลือกจากเขานั่นแหละครับ ผมว่านะ ไม่ซับซ้อนดีนะครับ แล้วก็บนขวาครับ เซฟ ไปดูมายัง นี่ครับมาแล้ว ขยับแล้วครับ ฟึบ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  น่ารักเนาะ ไม่ใช่ผมนะ แต่ว่าลูกเล่นมันนะ <laughs> ง่ายๆครับ เลือกจากข้างหน้านี่แหละนะครับ กดมาสักอันหนึ่งครับ ชอบอันไหนก็กดเลยครับ ชอบอันไหนก็กดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปนะครับ หรือว่าจะเอาจากรูปก็ได้นะครับ เนี่ย หรือว่าจะเลือกจากอัลบั้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ในเครื่องของเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย นี่ อุ้ย อย่างเท่เลยครับ อันนี้ผมชอบจัดเลย ผมชอบจัดเลย เดี๋ยวขอปรับสีหน่อย <laughs> ชอบ เซฟ เก็บไว้ โอเค ตอนทำมันมีโลโก้ครับ แต่ตอนเซฟมามันมีแต่โลโก้ข้างล่างนะครับ ตรงกลางไม่มี โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวยแล้ว ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ